นี้ของอาจารย์เบียร์เหมาะสำหรับคนที่อีโก้สูง หน้าใหญ่ใส่หัวโขนเป็นหนี้แต่ไม่เจียมตัว ไปฟังคลิปวิดีโอนี้ของอาจารย์เบียร์กันค่ะ
ขายซะเถอะใครมีสมบัติอะไรแล้วมาเป็นหนี้มันลำบากแก่ตัวเองอ่ะทิ้งไปซะ ภาระไม่ต้องไปอายใคร มันอายประเดี๋ยวประดาวพอเวลามันใช้ไปมันจะเกิดความสบายใจแล้วมันจะกลับมาคิดเลยว่ากูดีแล้วที่กูไม่ ที่ขายทิ้งไป
เอาสั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความเนาะวันนี้ใครก็ตามที่กำลังเป็นหนี้อยู่นะคะหรือกำลังเริ่มเป็นหนี้นะคะครูพูดเลยว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดสำคัญที่สุดเลยขอแชร์ประสบการณ์ตรงนะครูเป็นคนหนึ่งที่ก็มีสังคมทำงานบริษัทแบรนด์เครือข่ายนะคะเราก็ทำงานเป็นระดับ AD อ่ะนึกออกป่ะหัวหน้าของหัวหน้าหัวหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะมีภาพลักษณ์หรือความจำที่แบบ น้องไหว้เราจะมีอีโก้ค่อนข้างสูงนะคะขับรถราคาเท่านี้จะให้รถมาขับมอเตอร์ไซค์มันก็ยังไงอยู่นะคะเคยอยู่บ้านแบบนี้อยู่คอนโดแบบนี้ที่กรุงเทพวันหนึ่งจะต้องมาอยู่หอพักมันก็ยังไงอยู่นะคะ พอถึงจุดที่ทำธุรกิจนะคะทำงานประจำมีเงินไปทำธุรกิจจากเป็นหนี้แค่บัตรเครดิตตอนทำงานประจำพอมาทำธุรกิจมันก็เป็นหนี้ธนาคารแล้วค่ะก็ยังมีความหน้าใหญ่และอีโก้สูงนะคะภาพลักษณ์ต้องเป็นปรินอะต้องเป็นปรินคนเดิมนะคะก็เพื่อนมาก็กินฟรีไปนะคะใครมาก็กินฟรีไปเปิดร้านเหล้าร้านอาหารนะคะ ก็มีความอีโก้กลัวภาพลักษณ์เสียกลัวหน้าแตกกลัวอายสุดท้ายติดบูโรสุดท้ายไม่มีอันจะกินสุดท้ายขอวัดกินสุดท้ายขอโบสถ์กินสุดท้ายแย่งหมากินครูจะมาถึงจุดนี้ได้ครูผ่านความยากลำบากในช่วงเวลาก่อนโควิดจนกระทั่งมาเจอโควิดครูเหมือนหมาตัวหนึ่งเลยนะคะไม่มีใครคบและไอ้เพื่อนที่ครูคบตอนที่ครูมีเงินตอนที่ครูมีร้านอาหารตอนที่ครูเป็น หัวหน้าคนหายหัวหมดเลยค่ะไม่มีใครรู้จักเราเลยมันเหมือนในหนังจริงๆนะคะวันนี้เหตุการณ์เหล่านั้นมันทำให้ครูรู้ว่าตื่นรู้เป็นอย่างไรตั้งใจคบเพื่อนเป็นอย่างไรตั้งใจใช้ชีวิตเป็นอย่างไรตั้งใจเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นอย่างไรคือการตื่นรู้จริงๆนั่นแหละว่า comfort zone ของเราเนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับคัดคนเข้ามาตอนเมื่อก่อนเนี่ย เราไม่ล้มนะคะเรามีเพื่อนปาร์ตี้เที่ยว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 เพื่อนเยอะมากนะคะพอวันหนึ่งล้มป่วยโรคแพ้ภูมิคุ้มกันเพื่อนที่เที่ยวผับด้วยกันเพื่อนที่เราเลี้ยงเหล้ามันเพื่อนที่เรา คอย support มันหายหัวไปเลยค่ะเหลือแค่หมา2ตัวอยู่ข้างๆวันหนึ่งทำธุรกิจมีแต่คนมาค่ะที่ร้านมาก่อนขอน้ำแข็งฟรีใครเปิดร้านอาหารบ้างขอน้ำแข็งฟรีถ้าเพื่อนขอน้ำแข็งฟรีคุณเลิกคบเลยถ้าคุณทำธุรกิจอะไรก็ตามแล้วมีญาติหรือเพื่อนแดกตั้งใจมาแดกฟรีนะถ้าคุณมีญาติหรือเพื่อนนะตั้งใจมาหาคุณที่ร้านแล้วตั้งใจมาแดกฟรีเลิกคบค่ะเพราะคนเหล่านี้ไม่ได้ผลักดันให้คุณเติบโตแต่เขาจะดึงคุณให้หายนะ คนที่รักคุณเขาจะผลักดันให้คุณโตแต่คนที่คิดจะเกาะจะกินคุณอ่ะคือปลิงคือเดรัจฉานมันจะทำให้เราตกต่ำไปเหมือนมันดึงเราให้เท่ามันหรือพอเราเท่ามันดีไม่ดีพากันเหยียบเราขึ้นไปด้วยซ้ำวันนี้นะคะถ้าคุณกำลังเป็นหนี้ถ้าคุณกำลังมีสภาวะการเงินที่ไม่คล่องหรือคุณเหนื่อยกับการทำงานคุณต้องมาโฟกัสตัวเององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าต้องคบหากับคนที่ตั้งใจใช้ชีวิตนั่นคือสิ่งสำคัญนะคะวันนี้ใครใช้ชีวิตกระเขะระขะผู้ดูผลลัพธ์ชีวิตเขาถ้าผลลัพธ์ชีวิตเขาเบื้องหน้าเขาดูมีความสุขแต่ถ้า Facebook ช่องทางโซเชียลดูลึกลับซับซ้อนตั้งไปความส่วนตัวสูงอะไรก็ช่างเถอะคนแบบนี้ไม่ใช่มีความสุขแท้จริงแค่หน้าใหญ่สร้างภาพไปวันๆนะคะคนที่มีความสุขแท้จริงทุกอย่างเป็นสาธารณะได้โดยที่ไม่ต้องกลัวความจริงของตัวเอง แต่ถ้าใครกลัวความจริงของตัวเองแสดงว่ามันต้องวัวสันหลังหวะอยู่สักเรื่องแหละนะคะอาจจะทำให้คนรู้สึกว่าฉัน สวย ผัวรักฉันฉันมีรายได้ฉันมีตำแหน่งฉันมีรถแต่เราไม่รู้หรอกค่ะเบื้องลึกเบื้องหลังของครอบครัวนั้นหรือบุคคลคนนั้นเขามีความสุขอย่างที่เขาส่งออกมาหรือเปล่า แสดงออกมาหรือเปล่านะคะวันนี้กลับมาที่เราก็พอค่ะไม่ต้องสนใจใครคัดคนที่ตั้งใจใช้ชีวิตเช่นผลลัพธ์ของเขามีความสุขไหมสงบสุขไหมแล้วเป็นประโยชน์ต่อสังคมไหมถ้าเขามี3สิ่งนี้คบหากับคนแบบนี้แล้วการเงินของคุณจะดีขึ้นเพราะอะไรคะเพราะคนที่อยู่หรือใช้ชีวิตแบบนี้เขาจะคิดเขาจะพูดคุยแต่เรื่องที่ทำให้ตัวเขาเป็นประโยชน์ต่อตัวเองผู้อื่นนะคะแต่คนที่วันๆคุยแต่เรื่องของคนอื่นนินทาคนนั้นพูดถึงคนนี้คุณคบไปเถอะการเงินคุณไม่โตหนี้สินคุณไม่หมดคุณคุยกับคนที่นินทาสนใจเสือกเรื่องชาวบ้านนับรองค่ะหนี้สินคุณไม่หมดแต่ถ้าคุณคุยแต่คนที่อ่านหนังสือการเงินอ่านหนังสือ AI อ่านหนังสือระบบทำ passive income คุณจะมี mindset ใหม่และคุณจะกลายเป็นคนที่หมดหนี้สินในอนาคตแต่สิ่งสำคัญก่อนที่จะหมดหนี้สินได้คุณต้องยอมรับก่อนว่าวันนี้คุณเป็นหนี้คุณต้องยอมรับบอกว่าคุณเป็นใครแล้วเริ่มต้นแก้ไขข้อเสีย แล้วผลิตนิสัยใหม่วินัยใหม่คือข้อดีแล้ววันนี้คุณจะเป็นคนใหม่ตั้งแต่คุณตัดสินใจเริ่มต้นตั้งใจใช้ชีวิตจำไว้นะคะ ภาพลักษณ์ที่เราพยายามสร้างให้คนรักเราไม่ใช่ช่วยให้เราหมดหนี้ภาพลักษณ์ที่เราแสดงประดิษฐ์ให้คนคิดว่าเรามียิ่งเป็นตัวหายนะที่ทำให้เราชิบหายวันนี้เป็นตัวของคุณเองใช้ชีวิตให้มีความสุขชีวิตเนี้ยสั้นนะคะไม่รู้ว่าวันเราจะจากโลกนี้ไปวันไหนจงใช้วันนี้ให้มีความสุขอย่างแท้จริงไม่ใช่ความสุขจากการให้คนอื่นมาชมเราไม่ใช่ความสุขจากการที่ได้พยองแต่เป็นความสุขที่เรารู้สึกลึกๆว่า ไม่ต้องกลัวอะไรอะไม่ใช่วัวสันหลังว่ะไม่ใช่แต่งตัวสวยไปแต่เสื้อเนี่ยฉันยืมมา ไม่ใช่ขับรถอยู่แต่รู้ว่าไฟแนนซ์จะยึดวันไหนไม่รู้ ไม่ใช่หน้าใหญ่เลี้ยงเพื่อนแล้วกลับมานั่งหาเงินที่ไหนจ่ายวะไปยืมเงินอีกคนหนึ่งมาจ่าย แบบนั้นอะคุณจะหายนะไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้จงคบหาคนที่ตั้งใจใช้ชีวิต และอย่าลืมตั้งใจใช้ชีวิตที่คุณอยากเป็นมันนะคะ